จะใจร้ายไปไหมเอ้ย เดี๋ยว มีบางอย่างเสีย เป็นเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งให้เป็น 6 เอ้ย 9 เดือนใช่ไหมล่ะ นี่ต้องเป็น 9 เดือน พอผมทำนู่นทำนี่แล้วก็แบบเงินก็กลับมา <laughs> มามีเหมือนเดิมแล้วนะ ก็อย่าได้ชะล่าใจนะ ถ้างั้นผมก็ทำป้ายความรู้สำหรับยีราฟได้แล้วสิ ก็เป็นป้ายสำเร็จแบบนี้ แล้วก็ติด ลำโพง ตัวนี้ลงไป นี่ คือจัดให้เป็นกรุ๊ปเดียวกัน ผมจะติด ambient sound ลงไปด้วยนะ แล้วก็จะวางเป็น ถังขยะลงไปด้วย ให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันน่ะ ได้ใช่ไหม ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวต้องลอง duplicate ออกมาดูนะ แล้วก็ตู้ donate แบบนี้ โอเค กด control ค้างไว้ครับ คือเลือกสิ่งของเนาะ ไม่ได้แฮะ แล้วก็เลือกงี้ได้ไหม ไม่ได้นะ เอาไม่เป็นไร ก็ duplicate ชุดนี้มาแล้วกัน ตั้งตรงนี้ ยีราฟตั้งตรงนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ <laughs> มีตรงนี้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ จริงๆผมควรจะ เซต เป็นยีราฟก่อนเนาะ แล้วก็ค่อย duplicate <laughs> กลายเป็นว่าต้องกลับไป เดี๋ยวทำอย่างเงี้ยทุกอันเลย ไม่เป็นไรฮะ ผม ก็ต้องมาวางไอ้ของพวกนี้อยู่แล้วนะ มันเลือกไม่ได้จริงๆด้วย ก็เป็นยีราฟ นี่ก็ยีราฟ วางถังขยะ แล้วก็กล่อง donate ตรงนี้มีแล้ว ตรงนี้ แล้วก็ถังขยะ แล้วก็เป็นยีราฟ นี่วางลงไป ใกล้ๆกัน วางไป <laughs> ถังขยะ นี่ต้องวางเป็น วางตรงนี้แล้วล่ะ แล้วก็ปรับเป็นยีราฟเหมือนเดิม เหมือนยีราฟ ผมลืมตั้งค่าเสียงว่ะ <laughs> นี่ไอ้ลำโพงอ่ะ ไอ้ลำโพงให้ความรู้อ่ะ เดี๋ยวก็วนออกมาอีกรอบแล้วกัน ไอ้ถังขยะผมอันเนี้ย <laughs> หลุดเข้าไปในกรง ไอ้นี่เลยนะ ไอ้ โดเนชั่น อะ สรุปต้องมา <laughs> ไล่ตั้งทีละอันอย่างเงี้ย เอ้ย ท่านผู้ชมต้องเตือนผมด้วยนะ บางทีผมประมาณเนี้ย อย่างเงี้ย ชอบลืมอ่ะ แบบทำไปแล้วก็ต้องย้อนกลับมาทำอีก อ๋อ มันมีให้เรา custom music ตรงนี้ได้ด้วยแฮะ แล้วเราก็สามารถเลือกไฟล์ที่เราต้องการได้ด้วยนะ ผมใช้เป็นแบบ ของมันนี่แหละเนาะ เป็นของระบบเกมนี่แหละดีละ ไหนดูซิเราทำอันนี้สำเร็จด้วยเหรอ ก็คือไม่มี เอ้ย ไม่มีการก่ออาชญากรรมเกิดขึ้น 3 เดือนนะ สุดยอดเลยพี่รปภของเรา เขาบอกว่ามันแย่มากเลยนะ ฉันไม่ชอบเลย ก็ทำปิดแล้วนะ ก็เดี๋ยวทำเพิ่มอีกให้แล้วกัน เอ้ย เจ้าตัวนี้มันพังอีกแล้วเหรอ นี่คือคนมันใช้เยอะหรือว่ายังไงนะ เนี่ยก็ปรับเป็นในนี้แล้วนะ ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็ research ยีราฟสำเร็จ1ขั้นครับ นี่ก็เกือบเสร็จแล้วนะ โอ้ท่านผู้ชมดูตรงนี้สิ <laughs> โอ้ยคนเยอะมากเลย ทางนี้แบบ คนมหาศาล คือทำไมไม่เดินทางนั้นกันน่ะ มันเป็นยังไงเหรอตรงเนี้ย <laughs> แล้วผมก็ดันทำไว้แคบซะด้วยนะ เพราะว่าแบบกะไว้ให้เป็นทางผ่านเฉยๆ มีการ overlap กันเกิดขึ้นของเสียง บริเวณนี้เนาะ ถ้างั้นผมจะต้องมา ลดความกว้าง หมายถึงความกว้างของเสียงตัวนี้ลงมัน10เลยเหรอ ก็นี่ฮะ ไม่ให้ไป overlap กับชาวบ้านชาวช่องเขา นี่ เนี่ยผมชอบเนี่ยดูระบบเนี่ยเห็นไหม มันดูฉลาดอะ <laughs> มันดูฉลาด จีราฟเสร็จอีกขั้นหนึ่งแล้ว เอ้ย เร็ว เร็วดีนะ เร็ว เร็ว เร็วดี เอ้ย ปิ๊บช็อตตัวนี้พังอีกแล้วเหรอ คือพอวางปุ๊บอะ ต้องเตือนผมเลยนะว่าให้ปรับเป็นทุกๆ9เดือนแทนอะ ไอ้นี่เราปรับแล้วนี่ ใช่ไหม แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามี mechanic น้อยลง ไม่ใช่น้อยลง เรามี mechanic ที่น้อย ตอนนี้เราดูก่อนนะ mechanic เรามี4ก็จริง ถ้างั้นผมเอาเพิ่มมาอีก2คนแล้วกัน แบบไม่ set work zone นะ ให้เขาไปเคลียร์เอาเอง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้อง set work zone ใหม่เนี่ย คือเรามีอะไรเยอะขึ้นเยอะมากเลยไง จริงๆแล้วพอผม ปรับตรงนี้แล้วเนี่ย ผมควรจะ ให้มันเป็น ดีๆเนาะ งั้นย้ายห้องน้ำก่อนแล้วกัน ย้ายไปไว้ที่อื่นก่อน แล้วก็ผ่าตัวเนี้ย ต้องลบแบบนี้ ต้องดึงมาอย่างนี้เนาะ ไม่ได้ฮะ ต้องมาดึงทางนี้เหรอ แล้วก็ แบบนี้ 10ไม่ได้ 8แล้วกัน 8ก็ไม่ได้ อ๋อ งั้นไอ้นี่ต้องไม่ใช่4แล้วล่ะ ต้องเป็น10 ก็ cancel ตัวนี้ไป ยาวไปนะ กินพื้นที่อ่ะ ต้อง4มาทางนี้ก่อน อ่ะ แบบนี้ แล้วก็ ไม่ได้ เป็น8เหรอ 6 ไม่ได้ฮะ งั้นถอย แล้วขยายมาเป็น6 แล้วก็เลี้ยวมาเป็น8เราจะเสียพื้นที่กรงไป แต่มันเลี้ยวได้นะ ถ้าปรับเป็น10ตรงนี้ล่ะ ไม่โอเคเลยอะ พอจะหัก ได้อยู่นะ หักประมาณเนี้ย ผมว่าต้องปรับใหม่ว่ะ เดี๋ยวผมย้าย ห้องน้ำเนี่ย ย้ายไปดีๆก่อน ย้ายมาแบบนี้ก่อน ร้านอาหารก็ย้ายออกมานะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันดันไม่ snap ของด้วยดิ ใช่ไหมมันต้องงี้ คือถ้าคลิกไม่โดนดีๆนะ มันจะกลายเป็นว่า คือเขาอาจจะไม่ snap ของเลย แล้วก็ จะไม่เอาของที่เราตกแต่งเนี่ยมาด้วย กลายเป็นว่าผมต้องมาลบอันนี้ทิ้งอ่ะ แล้วก็ อ่ะ วางงี้ก่อนเนาะ แล้วก็เพื่อเชื่อมไอ้ตรงนี้ ไม่ได้แฮะ นี่เลยเข้าไปในกรงอ่ะ <laughs> มันดูประหลาดมากเลย ถ้าผมตั้ง อ๋อ ผมเห็นแล้วว่า คือมันไม่ได้เป็นเหลี่ยมที่ดีอ่ะ มันเป็นแบบนี้มา งั้นไอ้ตรงเนี้ย ต้องเปลี่ยนใหม่ เลี้ยวมา แบบนี้ มันจะเสียพื้นที่กรงตรงนี้ไปดิ วางไม่ได้อ่ะ มันออฟตัก งั้นผมต้องลบอันนี้ออกก่อน แล้วก็ <laughs> มาทางนี้ฮะ โค้งมานี่เหรอ ไม่ได้อ่ะ ผมอยากจะให้มันมาทางนี้ อันนี้โละทิ้งไป เพื่อที่จะ วางได้แล้ว ต้องย้ายฮะ ต้องย้าย ย้ายไปไหนได้บ้าง ย้ายก่อนนะ คือย้ายชั่วคราว ย้ายไปชั่วคราวไว้ ที่ยังไม่ยุ่งกับใคร อ่ะ ย้ายไปก่อน แล้วก็ ต้องพังตรงนี้ทิ้ง พังตรงนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็หักเชื่อมแบบนี้ได้ไหม ปึ๊บ โอเค <laughs> มีเสียงใครโวยวาย อ๋อ เขาติดครับ เขา <laughs> ไปไม่ได้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง <laughs> กว่าจะจัดได้นะ ไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นมุมแหว่งไปเลยอะ เดี๋ยวผมค่อยจัดอีกทีนึง รวมถึงตรงนี้ด้วยอ่ะ มันก็จะเป็นแบบ แหว่งมาทางนี้หน่อยนึง อันนี้นี่ลบทิ้งไปก่อน ตรงนี้ก็ต้องย้ายนะ ย้ายจากตรงนี้ด้วยนะ กลายเป็นว่าไอ้ขยะตรงนี้จะไม่ได้ใช้ฮะ ผมลบทิ้งก่อน ไฟตัวนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตอนนี้เราต้องรีบย้ายไอ้เจ้าตู้เนี้ยดีๆ เราย้ายเข้ามาไว้ในแบบไหนได้บ้างล่ะ แบบนี้ใช่ไหม ทางเข้า เขา จะใช้ไม่ได้ มันให้ยกเลิก ได้ไหม เดี๋ยวย้ายเจ้านี่มาก่อน ปึ๊บ แล้วก็ ผมต่อผาด ได้ไหม <laughs> มันดู ยุ่งเหยิงมากเลยเนาะ เอาเป็นว่าผมทำแบบนี้แล้วกัน ผมขาย ไอเนี่ย ขายไปเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ เจ้าบัฟน้อยของเรามีความเครียดสูงมากเลยครับ เดี๋ยวนะ <laughs> คือช่วงนี้ก็จะแบบ เหมือนกับการจัด layout ใหม่อะเนาะ ผม ต่อแบบนี้แล้วก็เลี้ยวทางนี้แล้วกัน เลี้ยวได้มา เอาห้องน้ำหลีกไปก่อน แล้วก็จัดทางใหม่ ดีขึ้นนะ ดีขึ้น อันนี้ก็ต้องขายก่อนครับ <laughs> คือลูกค้าคงงงอ่ะ แบบว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> เอ้ย เดี๋ยวนะ ระหว่างที่เราทำนู่นทำนี่ก็มีการ reward คือได้รางวัลด้วย อะไรเนี่ย Green Iguana Education 10 เหรอ แปลกอยู่นะ ทั้งที่ผมก็เพิ่งขายตู้ไป เจ้าพวกนี้ก็มีความเครียดแล้วก็ เขาเรียกอะไร ความสุขมีลดลง แล้วก็มี staff ที่หลุดออกจาก work zone อะนะ ถ้างั้นผมดูที่เขาไม่มี work zone เนี่ย ผมให้เป็น no work zone ไปก่อน เนี่ย no work zone ไปให้หมดเลย พอผมปรับ ตรงนี้เสร็จใช่ไหม มันจะทำให้ ผมย้ายร้านอาหารผมกลับมาก่อน <laughs> ย้ายกลับมาที่เดิมก่อนนะ โอเค ทำไมทางตรงนี้ขาดล่ะ โอเค ตรงนี้ผมก็จะ มาวาง เจ้านี่นะ โอ้ 13,000 เลยเหรอ 13,700 โอ้โห เฮ้ย ผมว่าโอเคนะ สำหรับ 13,000 เนี่ย 4 ตู้เลย นี่ วางไปเลย สุดยอดการลงทุนของเราครับ แล้วก็เนี่ย เพราะว่าเขามีการ นี่เห็นไหม นี่เนี่ย เขาจะมีไอ้ตู้นี้ไปด้วยเลย ผมก็จะเปิดแค่ ambient sound ก็พอละมั้ง แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้เอาไว้ตกแต่งเนี่ย <laughs> ตกแต่งยังไงนะล่ะ <laughs> ตกแต่งแบบนี้เนี่ย แบบนี้เนี่ย อยู่ไหนนะ <laughs> นี่ฮะ ร้านขาย <laughs> ร้านขายของเนี่ย ได้ไหม ได้ด้วยนะ เฮ้ย มันจะดูแบบแปลกๆไปไหม ดูแปลกๆอ่ะ เอามาใส่ตรงนี้น่าจะดีกว่ามั้ง นี่ไง เนี่ย เห็นไหม อันนี้ร้านอะไร Cosmic Cloud Milkshake แล้วก็เป็นอันนี้กูปี Energy แล้วก็กูปี Flush กูปีโซดา ปิ๊บช็อต Juice ปิ๊บช็อต Water ก็เอาลงไปให้หมดเลย ดีไหมฮะ ให้มันวางตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ วางไว้ในต้นไม้ คือต้องมาแต่งอีกรอบหนึ่งอยู่ดีเนาะ ผมวางให้เป็นร้านที่เขาแต่งสำเร็จแล้วดีกว่า นี่ ก็วางไปด้วยเลยแล้วกัน นี่ นี่ จึ๊บ เอาวางเป็นอีกร้านหนึ่งแล้วกัน นี่ โอเค โอเคเลยนะ เป็นแหล่งค้าขายใหม่ <laughs> แหล่งค้าขายใหม่ เป็นแหล่งที่ดีเลย เพราะว่าห้องน้ำเราก็วางไม่ได้แล้วอ่ะ มันแคบไป มาที่ตัวนี้ฮะ เอากบของเรากลับคืนมา เอ้ย เรามีตัว อ๋อ นี่ต้องเป็นของเราฮะ เป็น เจ้ากบ 6 ตัว มันเป็นตู้นี้ แล้วก็ งูมาเป็นตู้นี้ แล้วก็อีน่ากลัวฮะ มาเป็น <laughs> ตู้นี้ ทีนี้เนี่ย มันจะเห็นกันใช่ไหมมันจะเครียดไหม นะนี่เนี่ยตู้มันเห็นกันอะมันมองเห็นกัน จริงด้วยฮะ คือเขาจะเครียดแน่ๆเลย นี่เนี่ย Wi-Fi issue เดี๋ยวลองปรับดูก่อน อ๋อ layout ถูกปิดด้วยนี่เองก็เลย มี issue เกิดขึ้น แล้วก็ต้องกลับมาปรับอุณหภูมิ อันนี้ 30 โอเคแล้ว อันนี้เขาต้องการที่ 80 นะ ก็ 85 แล้วกัน โอเค ต่อไปตู้ของ งู ตัวนี้เป็น 40 ถึง 60 งั้นผมก็ตั้งเป็น 50 จึ๊บ layout เปิดให้หมด นี่ ตู้ของอีน่ากลัวฮะ ก็ต้องเปิด layout ปึ๊บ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  ความชื้น ความชื้นอยู่ที่ 50 ถึง 60 เหรอ งั้นก็เป็น 55 เนาะ <laughs> เป็นค่ากลางฮะ ส่วนอุณหภูมิเนี่ยโอเคแล้วล่ะ ก็ดีใช่ไหม เนี่ย แล้วก็หาอีกสักชนิดนึงมาใส่ไว้ตรงนี้นะ เป็น ชนิดไหนดีล่ะ ต้องขออภัยท่านผู้ชม อีกครั้งนะฮะ ใครสำหรับที่กลัวตัวที่มีขายุบยับนี่ก็แนะนำให้ข้ามไปสักนาที2นาทีเนี่ย คืออาจจะข้ามไม่เยอะก็ได้ <laughs> เฮ้ยมันมีน้อยมากเลยอ่ะ ผมเอาเป็น คือส่วนใหญ่เรามีอยู่แล้วเนาะ กบเงี้ย งูเงี้ย แล้วก็อีน่ากลัวเงี้ย มันไม่มีตัวอื่นแล้วเหรอ ตัวที่แบบ หอยทาก <laughs> ใครเขาจะดูหอยทากถามจริง ฮะ ฮะ ถามจริง คือมันคงไม่ใช่เมนหลักอะเนาะ ไอ้พวกเนี้ย งั้นผมเอา แมลงสาบยักษ์มาแล้วกัน <laughs> เนาะ เอาแมงสาบยักษ์มาแล้วกัน โอเค ส่งมาที่สวนสัตว์เลย ทีนี้เนี่ยเราจะต้อง กลับมา research เจ้าแมงสาบยักษ์ อันนี้ก็ research ครบแล้วนี่ เอ๊ะ ผมว่า ผมควรจะ ว้าว New World Team เหรอ สวยเลยนะ ใส่เลย ของสัตว์ ยีราฟเราก็ครบแล้วนี่ งั้นก็ให้มา research เจ้าตัวนี้เลย ไอ้แมงสาบยักษ์อะ <laughs> แล้วก็ต้องมาติดป้ายเนาะ ติดป้าย ที่จริงอ่ะ พอใส่ปุ๊บเขาก็น่าจะไอ้นี่ให้เราเลยเนาะ แบบตั้งป้ายให้เราเลย คือคงจะเป็นแบบให้เราทำรายละเอียด detail เองละมั้ง อันนี้ตู้อะไรนะ อ๋อ ตู้อีน่ากลัวฮะ เอ๊ะ ขอโทษ ขอโทษ <laughs> คลิกไปโดนเด็กนะ อันนี้งู ไม่ได้จะคลิก ไม่ได้จะคลิกคุณนายนะ ผมจะคลิก ป้ายเนี่ย นี่ก็เป็นกบ นี่ก็เป็นกบ พอเราใช้ตู้เนี้ยเหมือนกับว่าคนเขาชอบเนาะ ชอบมาดูกัน เยอะขึ้น ผมควรจะใส่เป็นที่โดเนทให้ด้วย มันวาง ผมอยากวางข้างนอกอย่างเงี้ย เพราะว่าจะได้ไม่ขวางทาง ก็เรียกอะไร ขวางผู้ชมน่ะ อึบ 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 มันไม่ snap แฮะ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โอเคเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก แล้วก็มา จัดการจำนวน โอ้ ผมลืมปรับเรื่องความชื้น โอเคเลยฮะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่า เขา overview ดูก่อน ต้องดูที่ Zoopedia เนาะ ว่าเขาอยู่กันได้กี่ตัว อยู่ 1-6 ตัว ถ้างั้นก็ต้องเป็น อย่างละ 3 แล้วกัน ก็ตัวเมีย 3 ตัวผู้ 3 เหมือนกันกับตู้อื่นๆ โดยที่จะเซลเป็นแคชเหมือนกันครับ <laughs> เอาทำไมอ่ะ แล้วก็ตอนนี้เรามีสัตว์ที่เครียดครับ เขาสเตรสสูงมากเลย คือด้วยพื้นที่จริงๆอะนะ เดี๋ยวผมจะต้องขยาย กรงเพิ่มไปอีก เอ้ย มีบางอย่าง ที่มันขัด เขานี่เอง อ๋อ เอาออก เอาออก ลูกยีราฟเรา มีบ้างหรือยังนะ ฮะ หรือว่ามีแต่ยีราฟยักษ์ <laughs> หมายถึงยีราฟที่โตแล้วเนี่ย มีแค่ยีราฟโตแล้วครับ ลูกยีราฟยังไม่มีงั้นเหรอ ไหนขอดูกรงหน่อย มัน อ๋อ มันเลือกแบบนี้ อ๋อ มีลูกยีราฟ1ตัว อาหารเหรอ อาหาร อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ผมลืมไปว่าเราจะต้อง ไอ้นี่เนาะ ต้องวางของสำหรับยีราฟเพิ่มลงไปด้วย ขอโทษนะ ฉันลืมไปเนี่ย แต่ว่านายน่ารักมากเลยนะ ถ้าจะขยายกรงเนี่ย คงจะต้อง ลองเนี่ย เบี่ยงอันเนี้ย ผม <laughs> น่าจะได้นิดนึงแหละ งั้นแพ็คสัตว์ใส่กรงก่อน เนี่ย อันนี้ก็ 15 เกินแฮะ มา 10 ก่อน แล้วก็ไล่ทีละ1เมตรเลยแล้วกัน โอเค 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 แล้วก็ unblock ออก พื้นที่ <laughs> เป็นไงฮะ พื้นที่จะดีขึ้นไหม <laughs> ขาดไป200ตารางเมตร <laughs> มันต้องทำเพิ่มอีกตรงนี้อ่ะ แต่ว่าผมอยากจะทำสะพานข้ามให้คนข้ามดูแล้วอะเนาะ เฮ้ย ตัวนี้เรามีคนดูตั้ง 715 คนเลยนะ กำไรเราอยู่ที่ 5,400 ต่อปีเลยใช่ไหม ปีก่อนเราได้ตั้ง 10,000 เลยนะ กำไรเราอะ อย่ามัวแต่พูดมากฮะ <laughs> ต้องเอาของให้ยีราฟด้วย ลืม อย่าลืม ยีราฟ ยีราฟ ทำไมหายีราฟไม่เจอ reset ก่อน reset ก็ ทำไมหาสปีชีส์ที่เป็น ยีราฟไม่เจอ เดี๋ยวนะ งั้นเขาไม่น่าจะใช่เป็นแบบยีราฟเฉยๆหรือเปล่า เขาจะเป็น อ๋อ นี่ไง Reticulate giraffe นี่ โอเค อ่า นี่ไง ผมก็ว่าแล้วว่าเขาจะต้องกินแบบอย่างเงี้ย เออ สูงสูงอะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออควรจะเอาไว้ใกล้ๆกันกับต้นไม้ใช่ไหม เออ ต้นไม้ที่ผมใส่ไว้ ผมพอเอาออกแล้วมัน <laughs> คือที่น้องบัฟเขาไม่ชอบอะคือผมเอามาแต่งตรงเนี้ยนะพอเอาออกปุ๊บล้นเลยอะ ก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็เป็นเหมือนต้นไม้ปลอม <laughs> สักหนึ่งที่เหรอ สองแล้วกันสอง แบบนี้นะ เออแหล่งน้ำก็โอเคแล้วฮะแล้วก็มีของกินเล่น ก็ไว้ตรงนี้เนาะ นี่ไง นี่ไง เป็น shelter แบบ เดี๋ยวขยายกรงให้ <laughs> โอเค ขยายกรงให้ก็ได้ มีสปริงเกอร์ด้วยอะ ติดไปเลยแล้วกันนะ นอกนั้นเขาใช้ด้วยกันได้นะ โอเค โอเค ผมว่าโอเค ก็ดูฮะ 100% 100%เลยนะ ดูแบบโอเคเลย ติดตรงที่ว่าเขาไม่มี hard shelter <laughs> เดี๋ยวทำให้มันใหญ่มากเลย